จะถามทำไมอยากถามไม่ต้องถามหรอกค่ะชอบมายุ่งเรื่องชาวบ้านเหรอชอบมายุ่งเรื่องชาวบ้านเหรอหลอกถามเหรอ
ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นดราม่าที่เดือดกันแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับประเด็นดราม่าระหว่างอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างหนูรัตน์ธิดาพรกับเจ้าของค่ายเพลงอย่างครูไพบูลย์แสงเดือนหลังจากที่เมื่อไม่นานมานี้หนูรัตน์ก็ถึงกับปี๊ดแตกและวีนกลางไลฟ์เมื่อมีคนเข้ามาถามหาครูไพบูลย์ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดด้วยกันไปเที่ยวหรือกินข้าวด้วยกันทำให้มีงานคู่เข้ามาแบบรัวๆอีกทั้งบางครั้งก็ยังมีการถึงเนื้อต้องตัวทั้งหอมทั้งกอดจนแฟนๆต่างพากันจิ้นทั้งคู่กันอย่างหนักนอกจากนี้เวลาที่มีแฟนๆบางส่วนออกมาโต้ว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์ทางด้านของครูไพบูลย์ก็จะออกมาบอกเสมอว่าตนจริงจังไม่เคยเข้ามาเล่นกับใจของหนูรัตน์ก่อนที่เมื่อไม่นานนี้ทางด้านของครูไพบูลย์จะออกมาบอกว่าตัวเองมีคนคุยแล้วแล้วความสัมพันธ์กับหนูรัตน์ก็เป็นแค่พี่น้องกันที่เข้าหาหนูรัตน์ก็เพราะงานอยากช่วยสร้างบ้านจนกระทั่งทางด้านของหนูรัตน์ก็ได้มีการออกมาโพสต์เดือดถึงครูไพบูลย์โดยระบุข้อความว่าฝากถึงครูไพบูลย์ทำไมงานเยอะจังคะหนูไม่มีงานเลยดังแล้วหยิ่งหรอดังแล้วแยกวงหรอคะเปลี่ยนนิสัยตัวเองบ้างแค้นมากแล้วหนูจะได้บ้านชาติไหนพร้อมกับได้มีการใส่อีโมจิร้องไห้ลงไปด้วยงานนี้ก็ทำเอาทัวร์ไปลงที่ครูไพบูลย์กันอย่างหนักหลายคนก็มองว่าเข้าไปเล่นกับใจหนูรัตน์เข้าหาเขาเพื่อคอนเทนต์เพื่อผลประโยชน์หวังเกาะกระแสจนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาทางด้านของครูไพบูลย์ก็ได้มีการออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ผ่านรายการดังนะครับว่าคิดอยู่แล้วว่าต้องโดนกระแสดราม่าแน่นอนผมเป็นเดอะแบกอยู่แล้วหลายคนบอกว่าผมไปเกาะน้องแต่ที่จริงมันคืองานไม่มีใครเกาะใครถ้าเกิดทำคอนเทนต์ด้วยกันแล้วได้งานทั้งคู่ก็แฮปปี้มันก็ดีกับทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าเกิดว่าทำเราไม่แฮปปี้เราก็ไม่ได้เสียอะไรเพราะเรามีการคุยกันชัดเจนว่ามันคืองานหนูรัตน์เองก็เข้าใจว่ามันคืองานหลังกล้องเขาก็เรียกเราว่าพี่ชายปกติส่วนเรื่องที่ถึงเนื้อต้องตัวครูไพบูลย์ก็บอกเอาไว้นะครับว่าหนูรัตน์เป็นคนเก่งเขาเป็นนักแสดงเขาสร้างความสนใจได้จากผลงานของเขาแล้วที่เลือกทำคอนเทนต์กับหนูรัตน์ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าผมเป็นอินฟูการทำคอนเทนต์แบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถ้าผมไปทำกับคนอื่นก็ไม่ต่างกับหนูรัตน์พร้อมกับยืนยันนะครับว่าไม่มีปัญหากันแน่นอน
หนูรัฐเข้าใจว่านี่คืองาน
ใช่
ไม่ใช่ความรู้สึกที่เอามา
ไม่มีครับ
รักกันจริง ๆ
ไม่มีครับ เป็นงาน
ซึ่งถึงแม้ว่าครูไพบูลย์จะออกมาบอกนะครับว่าทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหากันแต่ก็ดูเหมือนเรื่องราวอาจจะไม่เป็นแบบนั้นพอล่าสุดหลังจากที่หนูรัตน์ได้ออกมาไลฟ์ขายของเจ้าตัวก็ถึงกับปี๊ดแตกและวีนกลางไลฟ์หลังจากที่มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ถามหาครูไพบูลย์ไม่หยุดจนหนูรัตน์ทนไม่ไหวแล้วก็บอกไปนะครับว่าไม่ต้องมาถามไม่ต้องพูดถึงต่อจากนี้จะไม่มีวันได้เจอกันอีกแล้วตนจะตั้งใจทำงานของตัวเองและสู้ต่อไปและเมื่อหนูรัตน์กลับไปโฟกัสกับการขายของต่อแต่ก็ยังมีชาวเน็ตเข้ามาถามถึงครูไพบูลย์อยู่เรื่อยๆอีกทั้งก็ยังได้มีการถามถึงเรื่องบ้านด้วยว่าได้สร้างหรือยังจนหนูรัตน์ต้องกลับมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งพร้อมตอบกลับแรงไปนะครับว่าจะถามทำไมต้องรอดูปีหน้าละค่ะถามทำไมถามอยู่ได้ไม่ต้องมาหลอกถามค่ะชอบมาหลอกถามเรื่องของคนอื่นมายุ่งอะไรเรื่องของชาวบ้าน
หลอกเรื่องถามชาวบ้านเหรอมายุ่งอะไรเข้าบ้านคะยุ่งเรื่องเข้าบ้านเหรอชอบมายุ่งเรื่องชาวบ้านเหรอ
โดยหลังจากที่หนูรัตน์ได้ฟาดกลับแรงถึงคนที่มาถามถึงครูไพบูลย์ไป ก็ดูเหมือนเรื่องราวจะไม่จบลงง่ายๆ เพราะก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาถามถึงครูไพบูลย์ไม่หยุด ทั้งๆที่หนูรัตน์ก็ตอบไปแล้วถึงสองรอบ จนหนูรัตน์ถึงกับตัดพ้อนะครับว่าถ้าไม่สนใจสินค้าก็ไม่ต้องเข้ามาดู คนทำมาหากินไม่เคยมาอุดหนุนมีแต่มากลั่นแกล้ง คนที่เข้ามาปั่นวันนี้ว่างกันหรอ ไม่ไปทำงานไม่ไปเรียนกันหรือไง
เวลาคนอ่ะเขาเราทำมาหากินเราแล้วมันชอบแกง คนยังไม่เคยอุดหนุนหรอกค่ะเนี่ยมันชอบ